อืม ปรับตรงนู้นหน่อย ตรงนี้นิด โอเค แบบนี้คงน่าได้ โอ้ เรียบร้อยละ อ้าว ลืมกล่าว คือรายการ เออคาด เอ บี ซี ทุกท่านนะครับ ผมกำลังเล่นเกม Spec Ops The Line นะฮะ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างเก่าแล้วปี สอง ปีที่แล้วได้ก็จะเอามาเล่นใหม่เพราะซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ไงก็ขออภัยที่ห่างหายไปนานที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็กด New Game ตรงนี้ ผมได้เล่นไปนิดนึง แต่ว่าก็พอหอมปากหอมคอเล่นไป อ่า ตรงนี้มีขั้นให้พอกด New Game อ่า มีระดับให้ความยากก็ Walk on the beach นะ เสียดสีคนเล่นเลยทีเดียวก็น่าจะเป็นโคตรง่าย เดินในหาดทรายอันสวยงาม คงแบบเล่นฝึกหัดนะ ไอ้นี้ก็ระดับปานกลาง Combat Oof ก็น่าจะเล่นโหมดนี้ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง อ่า นี่เริ่มเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ใช้ฉากเดิมเริ่มเลย อืมฮอมา ฉันสลัดพวกมันไปไม่ได้วอลเกอร์ เออยิงสกัดมันไว้ก่อน บ้าไปแล้วเนี่ย เชื่อฉันเถอะเอาเอาโอ้โหกำลังนัวกันอยู่ตอนนี้โอ้ยิงกันมันนะเริ่มมาก็ฉากสนุกสนานกันเลยทีเดียว เฮ้ย เฮ้ย แล้วเราลำไหนวะเนี่ย หรือว่าเราอยู่ข้างล่าง เราอยู่ข้างบน อยู่ตรงไหนกันแน่ โอ้อย่าอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง อ้าว นี่จบแล้วใช่ไหมอ่า เจอกันใหม่คิด เอ้ย ยัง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 โอ้นี่ก็เอาฮาไปได้ โอเค มันต้องมาอีกแน่เลย เอาเริ่มเลยใช่ไหมอู้ยิงแล้วยิงแล้วเอ้ยทำไมเมาส์เร็วจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิง นี่ ว่าไง ว่าไง อืมกลาเนี่ยเรียบร้อย โอ้ ทู เค Present ตัวตรงนี้กันเลยนะยิงไปก่อนแล้วกันตอนนี้ เดี๋ยวเพิ่งพูดอะไรมากมาย โอ้โหกลาดไปไอ้ปืนนี้มันไม่ร้อนเลยหรือไงวะเนี่ยไอ้ยะเยเกอร์โปรดักชั่น เอาไปเส้นผิดริมเหรอ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ โอ้ยิงยิงยิงก่อน ยิงก่อนตอนนี้ ใส่ไม่ยั้งละลูกเอ๋ยล่วงให้หมด ล่วงหรือยัง ล่วงได้แล้ว อืม ขอบคุณมาก มีอีกหรือเปล่านะ ให้ปืนมันพักให้หายร้อนบ้างก็ดีนะ ยังมาอีก นี่นี่นี่ไวกว่านี้ไม่ได้หรือไง โอเค โอเค กำลังพยายามอยู่ อ่ะ เราก็หน้าที่ยิงไปตอนนี้ โอ้โห ตึกตึกตึก สวยงามตระการตา ชิบหายแล้ว อู้ว้าว อย่าพึ่ง มันเข้ามาใกล้มากเลยวอลเกอร์ ช่วยจัดการมันหน่อยได้ไหม ครับกำลังจัดการอยู่เนี่ย แต่ว่าทำไมฮอมันถึกจังเลยวะ นี่ยิงกาดแบบปืนไม่ร้อนแล้วนะเนี่ย กระสุนก็ไม่จำกัดด้วยเออเรียบร้อย โอเค ขอบคุณมากที่ตายให้นะ มันมีกันกี่ตัวกันเนี่ย ไม่รู้เฟ้ย เตรียมตัวไว้แล้วกัน อ่ะโอ้นั่นยังมามา ยิงไว้ก่อน โอ้ทำไมหูมันอื้อวะเนี่ย หูอื้อ หูอื้อ หูมันหรือหูคอมวะเนี่ยตอนนี้ หูกูหรือหูคอม ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน อืมทำไมจอแดงแล้วเนี่ย เฮ้ย โดนยิงเหรอ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตายนะ ขอร้อง คลิปแรกขอให้ไปแมนแมนหน่อย อย่าเพิ่งตายในคลิปแรกขอร้องเลย ยิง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  ชิบหายแล้ว นั่นคือสิ่งที่ฉันคิดใช่ไหม พายุทราย โอ้ เราต้องไปจากที่นี่ให้ได้ อืมพายุทรายเหรอวะ เดี๋ยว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 
Guess we'll find out.
ฮะ จะพาพวกมันเข้าไปในพายุทราย บ้าไปแล้ว นี่เอาจริงใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าจะ slow motion เนี่ยโอ้ดีนะไม่ใช่ลำกู นี่เราเข้าไปแกนกลางพายุทรายเลยใช่ไหมเนี่ยมองไม่เห็นอะไรแล้วนะตอนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับเอาไว้ โอ้โอ้อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย ชิบหาย อืออืม จบแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ เกมตั้งแพง เฮ้ย เอาจริงไหมอ๋ออ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ปะโถ ต้องพูดว่าไงนะอ๋อก่อนหน้านี้อ๋อทำไมต้องทำเสียงแบบพันธมิตรภาคด้วยนะเออ ก่อนหน้านี้ พอละ อ่ะ ก็มีเก้าอี้สีแดงเฉิดฉาย แล้วก็หนุ่มชายฉกรรจ์ที่นอนอยู่
John Conrad, the greatest man I ever served with.
เอ้ย จอห์นคอนราดชายผู้ยิ่งใหญ่ที่มีหน้าที่ เออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
There was this one time in Kabul when he dragged me a bleeding carcass half a mile to an evac chopper.
ครั้งหนึ่งในคาบู เขาลาก ผมออกจากซากเฮลิคอปเตอร์ที่เหมือน อ๋อ เหตุการณ์ที่แล้วนะ
So maybe I'm biased.
ลากมาครึ่งไมล์ผมยังรู้สึกแปลก
But the facts don't lie. The man's a fucking hero.
ๆ ผม ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาเป็นฮีโร่ที่ช่วยผม อืม โอเค แล้วไงต่อ
Remember when the first storms hit Dubai?
จำพายุลูกแรกที่เข้ามา ถล่มดูไบได้ไหม
You're probably all safe and sound at home watching T V.
คุณคงเก็บ ตัวอยู่ในบ้านและนั่งดูทีวีอย่างสบายใจ
Well, Conrad was leading the damn thirty-third out of Afghanistan
แต่คอนราดเขาได้นำกองกำลังออกจากอัฟกานิสถานและพากลับ
instead of coming home. He volunteered his entire battalion to help with the evac.
บ้าน เขาใช้ คนของกองพันเขาทั้งหมดเพื่อทำภารกิจนี้อืมเจ๋งว่ะ
But all you did was sign a check.
เดิมพันด้วยทุกสิ่งที่เขามี
Rumor is Conrad was ordered to abandon the city.
ลือกันว่าคอน ราดสั่งให้ทิ้งเมืองนี้
He defied that order,
เขาท้าทายกับคำสั่งและกองกำลังก็เข้าใจ
and the thirty-third stood with him.
เขา
Now, the official story's still hazy about what happened next.
ตอนนี้ผมยังสงสัยว่าจะเกิดอะไร ขึ้นต่อไป
All we know for sure is that the storms got worse.
แต่ที่เรารู้แน่ๆก็ คือ
Much worse.
พายุเนี่ยจะทำให้เรา แย่ลงเรื่อย
Last thing we heard out of Dubai was that Conrad was leading a caravan of survivors out of the city.
ๆ คอนราดเคยจะนำผู้รอดชีวิตออกจากเมืองแห่งนี้
That was six months ago.
โอ้วิวสวยเนี่ย นั่นมันก็หกเดือนที่แล้ว
Then, two weeks ago, we picked up this transmission.
แต่สองสัปดาห์ที่แล้ว เราได้รับข้อความบางอย่าง นี่คือพันเอกจอห์นคอนราดแห่งกองกำลังสหรัฐ เราพยายามจะอพยพออกจากดูไบแต่ว่าไม่สำเร็จ มีผู้คนตายจำนวนมาก อืม อ่ะ ขึ้นชื่อเกมแล้ว Spec Ops The Line ให้เสียงภาษาไทยโดย Just Park นี่แหละครับ อืม โอ้ มีเรื่องเข้ามาแล้วว่ะ อ่ะ เริ่มมาก็มีพายุทรายเลยฮะ อ่า แล้วก็มีเหมือนเป็น list ชื่อคณะผู้จัดทำเกม เฮ้ย กัปตัน
Captain Walker.
กัปตันวอลเกอร์
What is it, Lugo?
อะไรเหรอลูโก้
Got a situation, sir.
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงครับ
No, sir.
เข้าขั้นวิกฤตหรือเปล่า
Take it up the chain, Sergeant.
ไม่ครับท่าน นั้นก็ดำเนินต่อไปจ้า
Roger that.
รับทราบครับผม
Lieutenant Adams.
อดัม
I hear you, Sergeant. What's your status?
ได้ยินแล้วครับจ่า
Status is chafed, sir.
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
You say chafe, Sergeant?
ดูค่อนข้างตึงเครียดครับ ตึงเครียดอย่างนั้นเหรอ
Yes, sir. A local airborne insurgency has infiltrated the U S zone designated as my pants.
เหมือนโซนนี้ จะโดนก่อ จลาจลอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับท่าน
Sir.
ท่านครับ
<laughs> Shut up,
เออ หยุดพูดก่อนเถอะ
jackass.
Gentlemen, welcome to Dubai.
ทุกท่านยินดีรับสู่ดูไบ
Yep. It's still dead.
ครับผม ยังดูตายซากเหมือนเดิมเลย
Yet to be seen, Sergeant.
นายยังไม่เห็นทั่วหรอก จ้า
You got a lock on that transmission?
จับสัญญาณได้บ้าง
Yes, sir.
ไหม
About eight hundred yards away.
ห่างไปแปดร้อย หลาจากนี่ครับผม
About eight hundred yards away from seeing who's more full of shit. You or Intel.
แปด ร้อยหลาจากนี่เลยเหรอ โอ้โห
Wow.
มันไกลอยู่ นะ
I wasn't a hardened killing machine.
ฉันก็ไม่ใช่เครื่องจักรนั้นที่จะเดินไกลขนาดนั้นได้นะ
I might have heard.
โอ้โห มีการจิกกัดกันเล็กน้อย อ่า นี่มันธงสหรัฐนี่ อ่ะ เอ้ย ทำไมมัน มันแขวนตุงหัวนี่นะ ปกติดาวต้องอยู่ข้างบนสิ อ่ะ แสดงว่ามีผู้ก่อการร้าย
All right, remember, this place has been designated a no man's land.
อยู่ที่นี่แน่เลย โอเค นี่คือแผนที่ที่ได้ กำหนดไว้
We're not supposed to be here, so let's do this by the books, okay?
ที่ที่ ไม่มีคน เพราะฉะนั้นจะ ไม่มีกองกำลังสนับสนุนที่นี่
Roger, Dodger.
เข้าใจ เข้าใจครับจ่า เอ้ย เข้าใจครับกัปตัน เราเป็นถึงกัปตันเลยนะเฟ้ย
Okay, grab some cover.
ตรงนี้ก็มีสอนบังคับเล็กน้อย space bar ผู้วิ่ง อ่า แล้ว space bar เพื่อ cover อีกที โอ้ space bar มันครอบจักรวาลยิงเลย กดเมาส์สองเพื่อเล็ง
Now check your sights.
ไหนลองไปเช็คสิ
Any movement?
มีอะไรเคลื่อนไหวหรือเปล่า
Good.
ไม่มีครับ เคลียร์ โอเค นั้นวิ่งบุกไปเลย เอ มีกา ไม่ใช่ศัตรูเราแน่นอน อืม ภาพก็ค่อนข้างสวยนะ ถึงจะเป็นเกมเก่าก็เถอะ
What happens in Dubai stays in.
โอ้ มันเกิดอะไรกับดูไบเนี่ย นี่ยังเป็นดูไบ อยู่จริงๆเหรอ
Come on, let's just find a way down.
โอเค เราหาทางลงไปข้างล่างกันเถอะ รับทราบครับท่าน เอ้ย เราเป็นจ่าเลยกัปตัน เราเป็นกัปตัน อืม ไปทางไหนล่ะ อ๋อ กระโดด เอ้ย อ่ะ กระโดดข้ามไงวะ อ๋อ กด shift อืม ไปกด space bar cover เพื่อ
So this is what's left of the damn thirty-three.
โอ้ นั่นคือสิ่งที่กลุ่มสามสี่สาม ทิ้งไว้อย่างนั้นเหรอ
Plan thinks otherwise, or we wouldn't be here.
เราน่าจะหาทางลงไปได้แล้ว ไม่ก็อยู่ที่เนี่ย อืม ทางนี้เหรอ ลงเงี้ย
Got some rope over here.
เฮ้ย เอาเชือกมาตรงนี้ หน่อยสิ
Let's put it to use.
เราต้องใช้มันเพื่อโหนตัวลงไป โอ้ ได้ลงไปแล้ว
That's enough, Lugo.
พอแล้วลู โก้
Just keeping it light, boss.
แค่สนุกนิดหน่อย ครับท่าน
Yeah, I don't need light. Need you focused on the mission.
เอ้ยฉันไม่ต้องการให้สนุก ฉันต้องการให้นายจดจ่อ
What mission? We're basically poking a dead dog with a stick.
กับภารกิจนี้ โอ้ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับ
Have our orders. Locate survivors, leave the city immediately.
ภารกิจของเราก็คือหาผู้รอดชีวิตแล้วก็ออกจากเมืองนี้โดยทันทีแล้วเราก็จะได้กลับบ้านนะ
Outside the storm Go home.
อืม โอ้ สภาพมันรกร้างจริงฮะ
Did you guys hear that?
เฮ้ย นายยินเสียงนั้นหรือเปล่า พวกเราเหรอ
Hurt that you'd even ask.
อ้าว มึงถามงี้ได้ยังไงเนี่ย
Nobody here, man.
มันไม่มีใครอยู่ที่นี่หรอกเว้ยพวก
Sounds like a transmission.
ฟังดูเหมือนเสียงวิทยุนะ
I could have sworn I heard somebody.
ฉันสาบานได้เลยว่าฉันไม่ได้ยินเสียงใครเลยนะเนี่ย
It's over with.
ไม่เอาน่า ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ให้กดชิปค้างไว้เพื่อข้ามสิ่งกีดขวางอย่างงี้
Anyone out there?
เฮ้ย ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
What?
ฮะไหน
Leave it alone.
เออ คนเหรอ
No one's out there.
เฮ้ย ไม่มีใคร รอดชีวิตอยู่หรอก
What the fuck are we doing here?
อย่าง นั้นเราจะมาอยู่ที่นี่ทำไมล่ะเนี่ย
Lugo's got a point.
Oh, you taking his side now?
เราควรเข้าไปเช็คนะ
When he's right,
อืม นั่น เดี๋ยวนะ ผมคิดว่าไม่ เอ้ย ไม่ <laughs> ทุย เมาส์มันไวไปอะ ไปหาที่ปรับแป๊บนึง เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
I don't know. Sounds like a waste of three stone-cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves.
โอ้โหนี่ ขนาดปรับช้าสุดแล้วนะเนี่ยยังไว ขนาดนี้เลย จะเล็งหัว โจรถูกไหมเนี่ย เออ
Think of it as a paid vacation.
เดี๋ยวเล่นไปคงชินมั้งอืมเขา
Well, for future reference, I prefer my beaches with a three to one sexy lady dead body ratio.
ถึงไหนกันแล้ววะ ฉันฝันว่าฉันอยากมีหาดส่วนตัวแล้วได้ นั่งกับผู้หญิงสามรุมหนึ่ง
Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your mouth?
โอ้โห ขนาดโอ้นี่เขาแห้งตายแล้ว เนี่ย
No, I do not, sir.
อื
I find it messes with my rhythm.
ม น่าจะหงอยเหงามากในการตายคนเดียว เดี๋ยวนะ กด space bar เพื่อ drop อืม drop ลงไป เฮ้ย ไอ้เมาส์เนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่ช้ากว่านี้ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย มันไม่ มันเวียนเหียนจริงๆนะเนี่ย เออก็มันหนึ่ง มันหนึ่งแล้ว มันศูนย์ไม่ได้ด้วย อืม ก็ต้องยอมรับความจริงกันไปว่าเมาส์มันช้าได้แค่นี้ นี่ก็ audio ไม่เกี่ยว ความยากระดับเดิม โอเค เล่นอย่างนี้ก็เล่น กด control เพื่อเพื่อหมอบลงไป อย่างนี้ โอ
You know, it does feel like we're being watched.
้ รู้สึกเหมือนมีใครมองเราอยู่เลย
Should see how sexy I am.
ก็ดีนะ จะจะได้รู้ว่าฉันเซ็กซี่ขนาดไหน
The place.
ไอ้นี่มันพูดจิกกัดตลอดเลย ที่นี่มันดูเหมือน เอ่อ
This is what we're looking for.
นี่ สิ่งนี้มันดูเหมือนที่เรากำลังหา อุ้ยคราบเลือด
It's a distress beacon, but it ain't military.
เฮ้ย ทำไมเลือดมันยังสดๆอยู่ อะศพอื่นมันก็
Someone built this out of spare parts.
แห้งหมดแล้วนะ
Any idea who?
เดี๋ยวนะ ตรงนี้
No, not a fucking clue.
อ๋อเหมือนเขาเช็คสัญญาณวิทยุกันอยู่
God damn it.
อืม ดูไม่ดีเลย
Walker, you better come see this.
วอลเกอร์ คุณต้องมาดูตรงนี้นะ อ้าว เมื่อกี้กูไปดูแล้วไม่เห็นมันให้เปิดอะไรเลย เฮ้ย เปิดได้แล้ว
Oh, fuck.
อู้
That's putting it lightly.
โอ้ ดูเหมือนจะตายแล้วนะเนี่ย อืม อ่ะ กัปตันมาดูหน่อย
Body looks fresh.
โอ้ ศพยังดูสดอยู่ เลย
It is. Even worse, he's thirty-third.
ฉันสาบานได้เขาเป็นกลุ่มสามสิบสามเนี่ย
Who did this?
ใครทำอย่างนี้เนี่ย
Probably the same people been ghosting us.
คงเป็นคนที่ไม่ชอบเราหรอมั้ง
Well, that doesn't answer the question.
นั่นคงตอบคำถามเราได้
Don't worry. I think we're about to find out.
เฮ้ย ไม่ต้องห่วง เราคงหาทางออกได้อ๋อฮะ ใครมา เฮ้ย ศัตรูมาแล้วได้ยิงแล้วใช่
My name is Captain Martin Walker.
ไหม ผมคือกัปตันมาร์ตินวอลเกอร์
For survivors.
เรากำลังหาผู้รอดชีวิต ไง แล้วไง นายจะฆ่าเราเหมือนกันใช่ไหม ไม่ได้มาฆ่ามาเจรจาเนี่ย
You speak Farsi?
เอาไงดี
Maybe we can understand each other better.
นายพูดภาษา ฟานซีได้ไหม ภาษาฟานซีคืออะไรอ่ะ เขาคงไม่เข้าใจที่เราพูดมั้ง
Go.
ก็ว่างั้นแหละแต่เราต้องไปทางใต้ให้เร็วที่สุดนะท่าน
This could go south real fast.
ชิบหายไม่มีไอเดียอื่นเลยเหรอ
Go insane.
เห็นตรงนั้นไหม
Push comes to shove, shoot the window.
ยิงมันลงมา ยิงมันลงมาเพื่อสร้างความได้เปรียบยิงเลยไม่ต้องพูดแล้วตอนเนี้ย เยี่ยม รีบไปเลย ทุกคน เคลื่อนทัพ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเพื่อน ข้างหน้ามี พวกมันเป็นใครกันน่ะ พวกมันคือผู้รอดชีวิตจากพายุทราย มันใช้วิทยุเพื่อส่งการแล้วก็ส่งข่าว เราจะหยุดยิงช่วยเจรจาก่อนได้ไหม เออ ทุกท่านช่วยยิงมากกว่าพูดได้หรือเปล่าอ่ะแสดงว่าไม่ต้องเจรจาแล้วบุกเลยนะทางขวาทางขวาเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บนึงมากันอีกสิไหนไหนไหนทางซ้ายมากันเต็มเลยไหนโอ้โหสองหน่อสองหน่อเรียบร้อย double kill ไป โอเคเคลียร์หรือยัง เรียบร้อย reload แป๊บนึงนะโอเควิ่งเลยทีนี้อืมโอ้โหข้างหน้านัวกันข้างหน้านัวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว tab เมาส์สาม stun กดยังไงอ๋อสั่งให้ stun เหรอ ยังไงเอากดมั่วเอาได้ด้วยอืมสงสัยเป็นการโยนระเบิดนี่ไงแล้วก็ยิงต่อเลย เรียบร้อย เคลียร์แล้ว จากนั้นเราก็เอ้ยกดยังไงไม่ชินกับระบบเลยฮะ อืมกด shift วิ่ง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 
Keep moving. Out the back.
รีบไปต่อ อ๋อกระโดดมาละ ระเบิด หลบหลังกำบังไว้ ไหนมันโยนมาจากไหนวะ ตรงป้ายโฆษณานั่นนะไหน อ๋อ สั่งให้ยิงเอ้ยเรามีพลสไนอยู่ซูมเลยสามสองหนึ่งลวง โอ้โหสไนมึงระเบิดได้ด้วยเหรอวะ ไม่ใช่ละสงสัยยิงโดนระเบิดพอดี อืมเราก็บุกกันต่อเลยตอนนี้ cover ไว้นั่นบุกกันมาเต็มเลยยิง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 อืมโอ้หลบด้วย อืมไงอะความแม่นของพี่ไม่เป็นรองใครนะน้องนะ เอ้ยนั่นมันหลบกันยังไงมันหลบยังไงให้ยิงโดนยิงยืนยืนอยู่ข้างบนอย่างนั้นก็เรียบร้อยสิโอ้โหโอ้โหรัว นี่ไงอะ ยิงทะลุสองตัวอืม อืมเข้าไปข้างในได้แล้วใช่ไหม โอ้บุกเข้าไปเลยเคลียร์แบบนี้ เอาละ ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าแล้วเมียนละไม โอ้มีปืนให้เก็บด้วยแต่อย่าเพิ่งเก็บเลย วอลเกอร์ประตูนะโอเค กด shift เพื่อนี่มาถูกจังหวะนะนาย โอเค เราต้องกด shift เพื่อซ้ำอีกครั้งแต่ว่าเขาคงไม่มีพิษสงแล้วมั้งเอ้ยเดี๋ยวนะมันบอกว่าจะยืนอีกครั้งยืนโอ้โหไอ้บ้ามึงอุตส่าห์ให้โอกาสให้ชีวิตเรียบร้อยไหมล่ะ ฮะเอายังไปไม่ได้ต้องกดอีกครั้งเหรออ๋อนี่มันต้อง ซี คิว ซี แบบนี้สวยเฮ้ย เรามาที่นี่เพื่อช่วยเขาแล้วเนี่ย อืม แต่ได้มาฆ่าเข็นฆ่ากันเฮ้ยเฮ้ย
The hell was that?
อะไร เกิดอะไรตรงนั้นน่ะโรเบิร์ตไง ควันขโมงขนาด
I'm picking up a distress call.
นี้ เฮ้ยเราน่าจะติดต่อได้นะลองติดต่อดูสิ ทีมสามสิบสามที่ทีมอัลฟาเรากำลังโดนโจมตี โปรดฟังอีกครั้งกบฏมารอบทิศทางเลยเราต้องการกำลังเสริมด่วน อืมชิบหายแล้วทีมเราโดนยิงใช่ไหมนะนั่นไง มาเซนโดนยิงน่ะเราต้องการ backup
Lugo, distance.
About a hundred yards away.
ลูโก้ไกลขนาดไหนประมาณร้อยหลาครับนั่นต้องรีบไปเลยโอ้ชิบหายโอ้น้ำปืนอะไรวะเนี่ยผมยิงรัวมากปืนป้อมใช่ไหม
Let's move.
อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องค่อยๆเข้าไปแล้วล่ะแบบนี้ วอลเกอร์เราต้องกำจัดมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำจัดไงเนี่ย พวกมันมีปืนป้อมปราการน่ะ ต้องเอามันทิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ้อมไปทางนี้อ้อมไปทางนี้ นี่มีกำแพงยาวขนาดนี้ มันมีโล่กำบังอยู่เราทำอะไรมันไม่ได้ ก็อ้อมไปสิ นี่ไง อู้มันเห็นเราแล้วว่ะ แป๊บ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 เตรียมตัวนี่นี่นี่เอ้ยถังถังเรียบร้อย แจ่มมาก ศัตรูที่สิบสองนาฬิกา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาทำไมกูใช้ปืนพกล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ปืนหนักๆก็ไม่ใช่กลาดไปนี่ นั่นอีกตัวสองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าอ้อมมาอ้อมมาทำไมเล่า เรียบร้อยเคลียร์ทางนี้ อืม ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมไปกันต่อ อืม โอเค เราถึงจุดไหนละ โอ้ cutscene Mayday Mayday นี่คือ Alpha Patrol ต้องการกำลังเสริมด่วน มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า อ้าวจบกันแค่เนี้ยนี้จบ part หรือยัง
Alpha, if you can hear me, we're approaching your position.
อัลฟาได้ยินหรือ เปล่าเรามาถึงจุดที่คุณอยู่แล้ว โอ้ ชิบหายแล้ว นั่นมาซัน dead หรือยังวะน่ะ
Are you hurt? Is anyone else with you?
คุณเจ็บหรือ เปล่า มีใครอยู่กับคุณไหม เรามีสี่คนตอนนี้กำลังหลบหากระสุนเลย แล้วเราก็อยู่ได้ไม่นาน
Okay, stay cool. We're almost there.
โอเค ใจเย็นไว้ เรากำลังจะไปถึง จะถึงยัง เนี่ย
What do we got? Our guys are pinned down in the fuselage.
เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย เขาหลบอยู่ในตัวเครื่อง บิน
He ain't been spotted yet. Might want to
พวกมันเห็นเรายัง แม้เราจะใช้ silencer ได้ โอเค ดูดีมาก กด C เพื่อใช้ silencer อ่า ก็คือไอตัวเก็บเสียงนี่เอง เหมือนว่ามันยังไม่เห็นเรากันเนี่ย ยิงได้เลยใช่ไหม โอเคเลย อือหืองดงาม แล้วเราสามารถแอบเข้าไปยิงมันทีละตัวทีละตัวได้เลย อืม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอด ใส่ใส่กลับเข้าไปก่อน เนี่ยเหมือนว่าเขากบดานอยู่ในตัวเครื่องบินแล้วกำลังกระหน่ำยิงอย่างเต็มที่เลย เราก็แอบเข้าไปยิงข้างหลังมันให้ตายกันให้หมด นี่ นี่ อือหืองานช่างงดงาม นี่ เอ้ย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 มันรู้ตัวแล้ว เดี๋ยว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 ยิง โอ้กว่ายิงโดนระยะนี้ มันเป็นระยะ snipe นะไม่ใช่ระยะไรเฟิล โอเค เคลียร์หรือยังเอ่ย เราน่าจะบุกเข้าไปหาพวกเขาได้แล้วนะ ที่ปีกนะไอชิบหายโอ้ยกูอยู่ กูอยู่ที่โล่ง กูอยู่ที่โล่งแป๊บ อืม โอ้บนปีกสามนอสองนอ เดี๋ยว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 ให้ให้พี่ให้พี่ยึดติดก่อน ให้พี่ตั้งหลักได้ก่อน เรียบร้อย เฮ้ย มันจะมากันอีก อู้อู้อู้เฮ้ยเฮ้ยนั่น อาร์ พี จี เปล่านะโอ้โห เล่นของหนัก เล่นของหนัก อืม เออ โอเค ศัตรูโดนกำจัดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนอ่ะ เฮ้ย ยิงอะไรวะน่ะ มึงยิงให้มันออกไป เออ อ๋อ ยิงตัวนั้นอยู่ แล้วไปยิงบั๊กกับตัวเครื่องบิน ชิบหายแล้วมันมากันเต็มเลย จากทางด้านหลัง อู้สองหน่อเนี่ยนะ เยอะโคตร ขอบคุณมากเลย เคลียร์หรือยังเอ่ย น่าจะไปกันได้แล้วนะ โอเค ค่อยๆ cover ไปทีละนิด achievement เด้งแล้ว อู้อู้มากันอีก นั่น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 อู้เรียบร้อย อืม เป้าหมายได้ถูกกำจัดแล้ว เราจะบุกเข้าไปได้แล้วใช่หรือเปล่า อืม โอเค ทีม เอ่อ ทีมอะไรนะ อัลฟาอยู่ข้างใน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แห่กันมา แห่กันมาทางที่แคบแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ อืม โอเค เราต้องเข้าไปสำรวจ มันน่าจะมีพวกมันข้างในอีกเต็มแน่นอน อืม โอ้อย่าเพิ่งยิง ระวังหน่อยนะ มีพวกมันเต็มไปหมดเลยในเครื่องบิน โอ้โห โดนแล้ว ที่ประตู เออ เห็นแล้วมันยิงกูมาแล้วเนี่ย เออนายไปดูทางซ้ายนะ เดี๋ยวเขาดูทางขวาเอง โอ้โอ้หยิบปืนพกขึ้นมาเพื่อความเท่ พระเอกมันต้องใช้ปืนพกมากกว่า ถ้าทำอย่างนั้นก็บ้าแล้ว ปืนกลมีไม่ใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มันยิงกระหน่ำมามากเลยตอนนี้ หืม อยู่ทางไหนกัน เอ้ย ระวังไว้ โอ้โห ยิงกลาดนี้ ยิงยิงอืม ดาวไปหนึ่ง นั่นนั่นมามามาอู้ยไปไหนไปไหน นี่สองนอ เรียบร้อย ยืนชิดกันอย่างนี้ก็แจ่มสิ มา มา มาอีก มาอีก อืมอืมกลาดไปก่อน จะมาอีกหรือเปล่า โอเค เรา move cover ไปอยู่ตรงนี้ก่อน เอ จะมาอีกหรือเปล่านะ เอ้ย จะใส่ silencer ทำไมเรากดผิด เล่น Call of Duty บ่อยไปกด C มันหมอบ โอ้ไม่อ่า cutscene เอ้ยยิงกันอย่างนั้นเลย โอ้โห แม่งโหดมาก ถอยไปแม่งฉันจะฆ่าเขา ชิบหายแล้ว มันมีตัวประกัน
All right, calm down and let him go.
โอเคใจเย็นนะใจเย็นนะ แล้วปล่อยเขาไป อย่าเข้ามาใกล้นะ เร็ววอลเกอร์ ก่อนที่เขาจะตาย ฉันบอกให้ไม่ถอยแล้วยิง slow motion หัวแตกกันไปเลย เออ กูกูใส่ silencer ทำไมล่ะเนี่ย ไอ้ปุ่ม C นี่มันทำให้กูรำคาญเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ย
You're gonna have to talk fast, boss. He's fading.
เฮ้ย เขา กำลังจะตาย
We're here to help. Just stay with me, all right?
เรามานี่เพื่อช่วยนาย โอเคไหม เออเขาเขาเอาตัวแม็กไป นายต้องหาเขา
But I need you to tell me where they took him.
เออ เราทำแน่ แต่ว่าช่วยบอกได้ไหมว่าเขาเอาไปที่ไหน เออเขาเอาไปที่ที่รังน่ะนะรังฐานทัพเหรอ
Nest, all right, good.
ฐานทัพ โอเค โอเคละแต่
What about Conrad? Is he still alive?
คอนราดคอนราดยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าแต่ชิบหายเขาไม่รอด แล้ว
Lugo, mark the bodies on tag.
ลูโก้ช่วยรายงานการตายของเขา
Adams, check outside for tracks.
ส่วนอดัมช่วยแกะรอยพวกมันหน่อยว่ามันไปทาง ไหน
What the hell is going on in this city?
ฉันจะรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรกับเมืองแห่งนี้ อืม อ่ากำลังหาร่องรอยว่าพวกมันมาจากทางไหนนะ
Multiple tracks headed north.
หรือว่าเขามาจากทางเหนือนะ
Then we follow him.
นั้นเราก็ต้องตามเขาไป โอเค น่าจะจบ part หนึ่งได้แล้วมั้ง จบหรือยังเอ่ย เออส่องมาอย่างนี้ก็ เออ น่าจะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีอีกนะ